สวัสดีค่ะ วันนี้ Rabbit Travel เราจะพาคุณลงใต้ ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เราจะไปเที่ยวที่เกาะแห่งหนึ่งกันนะคะ นั่นก็คือเกาะสมุย เกาะสมุยมีที่เที่ยวสวยๆมากมาย เช่นชายหาดสวยๆแบบนี้ มีน้ำทะเลใสๆสีเทอร์คอยซ์ ที่นี่คือหาดท้องสนนะคะ อยู่ติดกับที่พักของเราก็คือเมลตีรีสอร์ท มีน้ำทะเลใสๆให้เด็กๆได้เล่นสนุก ลอยคอเล่นน้ำกันอย่างฉ่ำใจไปเลยค่ะ มีทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ สระน้ำเล็กๆ สระส่วนตัว อ่างจากุชชี่ ได้เล่นน้ำตก ให้อาหารนกและปลา ป้อนอาหารให้แก่ช้างแสนรู้ที่แสนจะน่ารัก สักการะศาลเทพเจ้ากวนอู ชิมอาหารใต้อร่อยๆ และชมการแสดงที่สวยงามตระการตา เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในทริปสมุยเที่ยวกับขาลุยทั้ง 7 ค่ะ วันที่ 22 ตุลาคมเราเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ เวลาประมาณ 9 โมงเช้าค่ะ เตรียมตัวมาพร้อมไปเที่ยว เราทำเว็บเช็คอินมาแล้วนะคะ แล้วก็มา print tag ติดกระเป๋าได้เลย เราบินไปกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ค่ะ เป็นสายการบินเดียวที่บินตรงไปเกาะสมุย ได้รับตั๋วเครื่องบินกันแล้ว ก็เตรียมตัวไปขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ มาตรวจบัตรประชาชนกันก่อน พ่อไม่ได้ถืออะไรมาด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เล้าของสายการบินกันก่อนค่ะ เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เพียงแสดงตั๋วเครื่องบินให้กับพนักงาน ก็สามารถเข้าไปได้เลย ที่นี่มีเครื่องดื่มบริการทั้งร้อนและเย็น และมีขนมมากมายให้เลือกรับประทานค่ะ คนนี้รู้สึกว่าจะง่วงแล้วนะคะ ขอบอกว่าข้าวต้มมัดที่นี่อร่อยที่สุดเลย เสร็จแล้วเราก็เข้ามารอที่เกต B2 กันนะคะ มองเห็นเครื่องของเราเข้ามาจอดพอดี บินไปกับเครื่องบินลำนี้ค่ะ โอ้ดูเหมือนจะมีสไปเดอร์แมนอยู่ตรงนี้ด้วย กลุ่มที่มีเด็กและผู้สูงอายุเขาก็จะเรียกให้ขึ้นเครื่องก่อนนะคะ เตรียมโบยบินกันได้แล้วค่ะ ท้องฟ้าใสเมฆสวยไปตลอดทาง นั่งกันได้ไม่นานก็มีอาหารมาเสิร์ฟ เป็นพาสต้ากุ้งที่ผัดด้วยเส้นเพนเน่ค่ะ ปู่กับย่านั่งอยู่ข้างหลัง แอบเห็นมีคนนอนหลับอยู่ด้วยค่ะ ในที่สุดก็ถึงสมุยแล้วเตรียมตัวลงจากเครื่องได้เลย แล้วก็นั่งรถต่อไปยังอาคารผู้โดยสาร มีคนตื่นมาถามว่าเรายังไม่ได้ไปกันอีกเหรอเนี่ย เครื่องลงแล้วจ้าแพนเตอร์ มาชมวิวเกาะสมุยกันได้แล้ว นี่ก็คือวิวแรกของเกาะสมุยนะคะ เกาะสมุยเนี่ยก็จะล้อมรอบไปด้วยภูเขา มีพื้นที่ราบอยู่เพียง1 ใน 3 ส่วนของเกาะค่ะ มาถึงอาคารผู้โดยสารขาเข้าแล้วนะคะ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากมาย ทุกคนก็ใจจดจ่อรอกระเป๋าของตัวเองค่ะ พวกเราได้กระเป๋ากันครบแล้วก็ไปต่อกันได้เลย เราเช่ารถตู้พร้อมด้วยคนขับมานำเที่ยวนะคะ ขออนุญาตเรียกตามเด็กๆว่าลุงดำนะคะ สำหรับตอนแรกขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ความสนุกเพิ่งจะเริ่มต้น อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ